กีตาร์ญี่ปุ่น
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับ ก็ได้มาเดินตลาดนัด
นี่มันเก็บนิ้วไว้ผมเซ็ตไว้ง่ายเล่นง่าย
วันอังคารของอำเภอวังน้ำเขียวนะครับ
ขายเบอร์เล็กหน่อย
ก็ พอดี เห็นกีตาร์นะครับ วันนี้
มาลูกสาวชอบเลยจัดเลย
เป็นกีตาร์มือสองนะครับ ก็ สนใจครับน่าสนใจมาก
นี่ครับเรามาซื้อกีตาร์ครับนี่ อันนี้ ห้าร้อยใช่ไหม
ครับห้าร้อยดูนี่ดูเลยญี่ปุ่นแท้เลยดู
เจแปน
คนขายบอกห้าร้อยบาทนะครับ
เจแปน
Made in Japan นะครับ
เนื้อไม้แห้งสนิท
มีเออ
แล้วก็มีสายเอ็น สายเอ็น เสียงมันจะไม่ค่อยดัง
ครับ
เล่นพวกเก่าใช้
อันนี้อันนี้เท่าไหร่อันนี้
ตัวนี้พันสอง
พันสอง
ตัวนี้มันกีตาร์จีนเขาฝากขาย อ๋อกีตาร์ใหม่
อันนี้แบบ
เนี่ยตัวนี้ ไม้ดีหน่อย
โอ้ ยังดีกว่านะ อันนี้ผมว่าโอเคนะ
คนละสไตล์นะมันโฟกอันนี้มันคลาสสิก
อ๋อ นี่กีตาร์ญี่ปุ่นนะครับเสียงดีมากครับ เสียงดีมากครับเสียงดีมากเท่าที่ test นะครับ เดี๋ยวผม ตัวนี้เท่าไหร่ครับถามถามราคาก่อนนะครับ
ตัวนี้ ตัวนี้แปดร้อย
แปดร้อยใช่ไหมครับ
ดูหนักเลยน้ำหนัก อันนี้ไม้
โอ้มันมันใหญ่กว่ากัน
อ่า
ตัวนี้ก็แปดร้อยครับ สายเอ็นนี่มันยังไงครับมันมันใช้ทดแทนกันได้ครับ
อ่าส่วนมาก เขาเรียกกีตาร์คลาสสิก
โอ
เขาเรียกคลาสสิกใช้สไตล์
้
picking picking
ส่วนราคาก็น่าสนใจครับ ไม่แพงมากเท่าไหร่ครับ
เก่า
ตัวที่ถูกที่สุดก็คือห้าร้อยบาทนะครับ
นี่ครับ
ตัวที่ผมจับนั่นนะฮะ
ถ้าถ้าใช้สายเอ็นเป็นกีตาร์คลาสสิก
นอกนั้นก็จะมี
แต่
แปดร้อยแล้วก็พันสองนะครับก็
เห็นแต่ในอูคูเลเล่เนาะ
อ่า ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ ลดได้เท่าไหร่ครับสี่ร้อยได้ไหม
โอ้โห จะต่อผมเลย
<laughs> อย่าต่อเลย <laughs>
ปกติไม่เคยขาย ห้าร้อยนะ
ผมพ่อค้าบอกอย่าต่อเลยครับ
ก็ต่อพ่อค้าไปนะครับมา
อันนี้เล่นเก่าๆกัน
ลดได้ไหมครับโอ้โห
ราคาเลยไม่ได้เผื่อต่อเลยนะครับ
ปรากฏว่าพ่อค้าก็ลดมาแล้วครับ
สี่ห้าได้ไหม
ปกติเขาบอกหกร้อยห้าสิบ
นึกว่า ราคาจะเผื่อต่อเหมือนซื้อวัวซื้อควายนะครับ
ปกติว่าครับบอกหกร้อยห้าสิบ
ผมก็ อ่าเคยซื้อวัวนะครับ เขาก็จะตั้งราคาเผื่อไว้นะฮะ
ห้าร้อยครับ แบบราคาแบบ
ไม่ใช่นะครับ บางทีก็ไม่เหมือนกันนะครับ
พ่อค้าไม่ได้เผื่อต่อนะครับ
ตั้งแล้วตัวนี้เสียงดีเลย
แต่เสียงดีมากครับเสียงดีมาก
ตัวนี้พันสอง
โอเค
แล้วตัวนี้มันเป็นกีตาร์ใหม่
ว่าก็คุ้มแล้วนะ โอเคโอเคโอเค
ตายเลย ไม้
ตกลงเอาตรงนี้นะครับผม
จัดไป
โอเค
ตัวนี้ประมาณห้าสิบปีตัวนี้สงครามโลกครั้งที่สอง
เอาวาง จริงป่ะครับ
<laughs> จริงจริง
ดูยังไงดูยังไง
ก็ดูปีมันดิ
อ๋อมีปีด้วยนะ
เห็นไหมน่ะ จักรพรรดิญี่ปุ่นนะดูเด็เกิดทันเปล่า
โอ้ครับพ่อค้านะครับบอกว่าห้าสิบปีแล้วนะครับกีตาร์ตัวนี้นะครับโอ้โห
แล้วก็วันญี่ปุ่น
บอกว่าจักรพรรดิด้วย ผมจริงไม่ใช่นะไม่ใช่จักรพรรดิญี่ปุ่นนะฮะ อ่าที่รูปที่ท่านเห็นก็คือมาซาโอะโคกะนะครับ นักแต่งเพลงนักดนตรีชาวญี่ปุ่นนะครับ
เอาไปพันหนึ่งได้
ก็ตกลงก็เอาตัวนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ
ตัวนี้ฝากขายยังไง
เหตุผลน่าจะถูกสุดนะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ